มาผีมา ผีมา mungkron ผีผี
เอามัน
ตามมา
เองเอามันเขียนเองมันเขียน เฮ้ย where are you ผี เฮ้ แล้วผีชื่อ Lucas garcia อะไรสักอย่าง
แคทแคท ผีเสื้อไอแคทแคทแคท
เฮ้ย
ห้องขวาไม่มีนะ
ดูให้ดีแล้วกัน ห้องซ้ายไม่ใช่ ไป นำดิเฟรม นำเลย แล้วทำไมประตูมันเป็นแบบนี้เฟรม เออ
เปิดประตูยังไง อ้าว
ห้องนี้ใช่ปะไม่ใช่ ดูห้องนั้นดิ ใช่ปะห้องนี้ ใช่ปะ ไม่มีเหรอ
ห้องขวาไปดิ
ไม่ใช่ ไป
ห้องเนี้ย เก็บยัง ห้องนี้ ตรวจยัง
ห้องนี้ดูแล้ว เฟรมประตูมันปิดเอง
เฮ้ย mungkron จะขังกู
เฟรมประตูมันปิดเองเฟรม ผีห้องครัว
ขวา
เออห้องครัว
เท่าไหร่
ไม่รู้
ลบลบติดลบติดลบเลย ติดลบ14
เปิดไฟ กลางสมุดดิ เฮ้ยสมุดเขียนนะ
เฮ้ยผีเขียนหนังสือ เขียนเขียนเขียนกับก่อน
โหลโหล
ว่า
แม่ทำไม
เข้าไปแล้วบาย
โอเค
เดี๋ยวไปตัดคลิปเพิ่มต่อละ
freezing ใช่ไหม
มีสองคลิปอ่ะ
Spirit Box เอ้ยไม่ใช่
กลับไปแล้วไปแล้วไป แล้ว
Spirit Box Demon Spirit โอ้โหมี demon ด้วยสปิริตตายละ ไปเพื่อน ไปดูข้างในไป
ถ้าเอาวิธีการกับผีไปนะ นี่ก็เอาผีออกไป เดี๋ยวเอา
เออ เดี๋ยว ถ้าเป็น EMF 5มีไหมไม่ใช่
เดี๋ยวก็ไม่เอา
งั้นต้องเอา Spirit Box ไปแทน ไม่ใช่ Spirit Box ก็ใช้ไม่ได้ ถ้าเป็น Ghost Orb มีคือเป็น Spirit เว้ย ถ้านกตายก็คือ demon ไปเอาอันนี้ไปอะไรนะ ไอ้กล้องอะไอ้กล้องอยู่ไหน
ถ้ามี เดี๋ยวนี้เอาไหม
ไป
ถ้าจะดู ถ้าจะเดินเช้าเพื่อนว่า ภาพแตก ผมไม่มีหรอก
โอเคแสดงว่า demon แน่เลย
การตายบ่
ไม่ตายยังไม่ตาย ไอ้เฟรมเข้าไปเปิดไฟให้หน่อยดิ
กลับ
เออเปิดไฟหน่อย
มาเปิดดิ
เท่าไหร่
เฮ้ยเอ็มเอเลเวลสามสาม demon แหละ demon แหละ
แค่สาม แค่สามแค่สามอย่ากลัวอย่ากลัวมาดิ
demon แหละว่า demon ไม่เสียผีข้าว
นกตายปะเปิดไฟให้หน่อย เนี่ยผมเข้ามาละดี แค่เปิดไฟแค่นี้โอ้โหกลัวอะไร
กูกลัวผีฆ่า
ไม่ต้องกลัวเนี่ยมีไม้กางเขนเพื่อน
เอ้ยมันก็ให้มันก็เห็นพัน
ไปเอาไม้กางเขนมาดิ
เหยื่อ
วางไว้ก่อน โอ้ยอย่าเดินติดกัน
วันนี้ก็ถือดีเดี๋ยว การตายปะ
ไม่ตายยังไม่ตาย สมุดเขียนปะเนี่ยใช่ปะ
เขียนชาติแล้วเนี่ย
เขียน
แล้วต้องเอาอะไรไปวะลืมไม่เขียนไม่เขียนไปเขียนละ
เขาเอาไปแล้วเขาเอเอาตะเกียงไปก็ได้
อ่ะ ถ้าขอ เอาไปดู
เอ้า ไปดิ
แค่มันติด
เอ็งเอาไม้เขียนอันนั้นก็ได้
ไม่ต้องถือก็ได้เดี๋ยว
ลุงตูวิบวับวิบวับ
โอ้ยมีแค่ดีเป็นเลเวล5
เมื่อกี้ EMF 3ใช่ไหม ไม่ถ้ามัน EMF level 5มันก็ไม่ใช่แล้วนะ EMF
ผีมาผีมา ผีมามาก่อนผีผี
เอามัน
มา
เองเอามาเขียนเองมาเขียน เฮ้ where are you ผี เฮ้
ผีมันเอา เห็นข้าตายแล้วเพื่อน
โอเค
ตอนข้าไปเท่าไหร่
93แล้วตอบ demon เถอะไม่ไหวละ
ดูหมดเลย
Demon ไป เอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าวกดไปแล้ว
ไม่ได้ละได้ละ
โอ้ demon หรือเปล่า ฮะ เฮ้ยบอสสวัสดีบอสไอ้บอส เล่นปะพาราโนมิ
ฮะ
Might need. Once everybody's
โอเคเปล่า
อะไร
done and made their
เดี๋ยวคลิปจะ
บอม
guesses,
ยาวเกินแค่
บอลทำกอทอ
everybody should head into the van and you'll be out.
เสร็จยัง
Johanna clark โหมืดจังเฮ้ยเฟรมเอ็งเอาไฟฉายมาส่องห้องนี้หน่อย
ไอ
เนี่ยตรงเนี้ย
ถ้าเขาจะ
เขาจะเปิดไฟนะ เอ๊ะ ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ไหนไหน
เว้ย
องศาดีห้องนั้นอ่ะ
ของหล่นของหล่น
องศาองศา
โอเค
ไหนขอลองหน่อยลมหน่อยลมหน่อย
อ่ะ
องศาองศา
เออใช่ว่ะ
ว่าตะเกียงแล้วไม่อยู่ละ
เอาโคนเอาเออดีละเอาตะเกียงโยนไว้
เอาเทอร์โมมิเตอร์ด้วยเทอร์โมมิเตอร์เอา EMF ด้วย EMF
เฮ้ยเยอะเกิน เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เออไปไปเอาของ เท่าไหร่
ไม่รู้ เขาปิดไฟทางเดินนะจะได้รู้ว่า EMF เท่าไหร่ มันไม่เห็นอะ
เดี๋ยว ไป เอาของ
เอ็มไม่เอาของปะ เอาสมุดมาด้วย
ดูเอาอยู่แล้ว เอาอะไรบ้างนะเอาอะไรมาบ้าง
เอาสมุดเอาไว้เขียนสองอันมา
โอเค
เดี๋ยวเขาไปเอาด้วย อ้าวประตูเปิดไม่ได้
ทำไมเปิดประตูยัง ไม่เปิดอะไร
เฮ้ยไฟปิดเอง
ไฟดับอ่ะ
เออไม่
ใช่หรอ
ไฟมันดับแค่ตรงนั้นอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดใหม่ก็ได้
แต่ถ้าเอาไปก็เขียนมา ก็เอา
ไป
เกลือไม่ต้องหรอก
ไอ้บอสอยู่ไหนอะบอสบอสอยู่ไหนบอส
เอา spirit box ไป อุปกรณ์เองเอา book เองเอา book ไปเอา book ไป
ไม่เขาเอา EMF กับไอ้นั่นไปละ
เวนไม่ต้องก็ได้มั้ง
เกลือ
เอบีสมุดข้ายังไม่ได้เอาไปเลย
ถ้ามาตรวจห้องอื่น ไม่มีห้องไหน
ตรวจทำไม
เอา
นะที่ ลบเลยอ่ะ ไม่มีห้องไหนลบเลย
เอ้า ก็ห้องนั้นแหละ
เออห้องนั้น
เออห้องนั้นแหละถ้าอุณหภูมิ
ห้องนั้นไม่ลบไม่ใช่เหรอ ห้องนั้นแค่ 9
ไอ้บอสฟังนะฟังนะถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า10 องศาคือมีวิญญาณอยู่ตรงนั้นเห็นเปล่า
ถ้าตอบว่า
โอเค ไปแล้ว
ทำไมอาจารย์บอสไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับบอส
ได้จัดมา
มาเดี๋ยว
ครับ
มันก็เขียนนะบอสเอาไม้ก็เขียนไป
โอ้โห เอา
แล้วต้องให้คนที่สติน้อยที่สุดให้กับไม้ ใครสติน้อยสุด
ใครจะถึงแล้วสุด
ผมเหลือ 80
ถ้าสติก็ ถ้าเหลือ 92บอสอะ
ผม 84ผม84
ใครอะ บอสเท่าไหร่นะ
80
เทปกรณ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเองเอาไปก่อนไอ้บอสเองเอาไปเลย
เองเท่าไหร่เฟรม
ให้บอสให้บอส92
โอเคก็ได้
มีกดออฟป่าวะ
เดี๋ยวผมโรย
เฮ้ยมีกดออฟมาก่อนมีกดออฟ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 
เกลือนะ โอเคโอเคไหนไหน
ไม่ต้องเห็น
ไหนกดออฟ
ไป
แน่ใจนะ เออมีจริงๆโอเคโอเค
ออฟ
มีกดออฟ กดออฟใช่ไหมครับ
ไอ้กดดูไป เฮ้ยที่หายละ
เฮ้ย ไฟปิดไอ้บอสปิดไฟปะเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดไฟ
ไม่นะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฟรม ถอยก่อนถอยก่อน Spirit Box อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ผีตามมา
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ให้เรา
โอ้ยติด
ตัว
เดี๋ยวอาจารย์เอา Spirit Box แป๊บ
อยู่ดีๆก็เน็ตหลุดเดี๋ยว
บอสมันหลุด บอสหลุดแล้ว
หลุดแล้วอ้าวบอส
เดี๋ยวแป๊บนะ
หายละ หายละ
ตายแล้ว
หลุดว่ะ
เอ้ย my god
เอาอะไรไปดี กดออฟไปแล้วเอาโดนัทไปดีกว่า
งั้นข้าออกแล้วนะ mungkron ยังไปตัดฉากที่ข้าหลุดออกแล้วกัน
ฮะ ไม่เขาไม่ตัดเขาไม่ตัดไม่เป็นไรหรอก เออหรือจะตัดดีล่ะ ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะแล้วบอสเองไม่เล่นแล้ว บอสมึงยังเล่นอยู่ไหม
จอห์นฮาน่าครับ
ไม่ได้เล่นละเดี๋ยวข้าไปหาของกินปั๊บแค่นี้แหละ
โอ้โห โอเคโอเค
ไอ้ขี้ใช่ไหมเพื่อนไม่ได้
โอ้ไอ้บอสมันก็ออกไปแล้ว
ไอ้บอสมันไปขี้อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาเดี๋ยวอาจารย์คุย Spirit Box แป๊บ
เมื่อกี้กูไม่ได้ยินนะเมื่อกี้บอสมันจะไปไหนวะ กูเฉียด
อันนี้
มีแค่โดนัท เอบอสจะไปไหนกูไม่ได้ยิน ไปฉี่เหรอ
ไปหาอาหารกินในตู้เย็นมั้ง เฮ้ยไฟ
มันไม่ได้เวรดี
อ้าวแล้
เพราะว่าผีมันจะตามมังกรว่ะ
ว ทำไมอ่ะ
ก็มึงสติน้อย
เขาคุยตรงนี้ได้ไหม ไอ้เฟรมอยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อย
เด็กโดนัท ก็มึงกินโดนัทดิ
เอามาดิ เอามาดิ
แล้วมึงก็ต้องให้ตั้งแต่ไม่มีเขียนอะไร
ไม่เขียนเขาไม่มีนะจับตัวน่ะ อยู่ที่บอสไอ้บอสมันก็หลุด
ก็
Where are you? Are you here? Hey
ไปดูก่อนมีอะไร
Johanna What the
กูจะไม่
เฮ้ย อีเมลเท่าไหร่อ่ะ5 ขีด โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว ไปออกออกออก
ไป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 
5 ขีดเลยเพื่อน5 ขีดเลย
อ่า
Banshee Shade
ติด
เมื่อกี้มันตอบ
ตัวเศษ
spirit box เพื่อน
เศษแปลว่า
Shade Shade
ตอบว่าอะไรนะ
Shade มั้ง
ตอบว่าชิใช่ไหมชิเคยพี่เพื่อนเคย
ไม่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 
ตอนงั้น มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะ
มี Ghost Orb ใช่ไหมแล้วก็EMF 5 Spirit Box Johanna Clark ไป เดี๋ยวขอแค่ตานี้แหละ เดี๋ยวตัด เดี๋ยวพอละ แบตจะหมด ไปเฟรม
กูว่าทำก่อน
เฮ้ย อยากเห็นผีไหม <laughs> อยากเห็นผีสักตัวไหม ไปเลย เจอกันครับพี่ เดี๋ยวไปดูผีว่าผีชื่อ
เอาไว้ว้ามาตรงนี้เลย
ผีเป็นอะไรถูกหรือเปล่า ใช่ปะเนี่ย แบนเออเฉดจริงด้วย บอกแล้วมันตอบ spirit box โอเคครับ จบคลิปแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกัน